อะไรนะคะ ไป ไหนดูที่ใครมาใครมา อุ้ย ใครมาใครมา ใครมา ครับ ไปเดิน โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ใครมาดูสิ ค่ะ มาเร็วมาเร็วใครมาใครมา มาเร็วมาเร็วใครมาใครมา เอาไปแล้วไปแล้วคุณอาเดีย ไปมาเดินไป มาก่อนมาก่อนมาก่อน ถ้าพูดสิไปใส่ถ้าพูดเล่นนี่ก็ได้ เพิ่นมาโหลดคลิป มาหน่ะแม่ หนูว่าจะอาบน้ำหนูพระอาบอยู่เพิ่นก็เป็นอีเตอร์ ฮะ ไป ไปเลยไปดูน้องเปาน่ะ ไปเข้าน้ำกัน นั่นดิ ไปสายไปสิไปกับแม่ก็ไปปะ มามา มา ขึ้นมา ตอนนี้ ทางญาติๆนะคะ ญาติๆมาจากบึงหลงไง
มาจากบึงหงหลง
แมนเขาพละอาบน้ำนี่เนี่ย เพิ่นมาอัน มาไหว้ปู่หรือมาไหว้ปู่บ่หน้าที่ พากันมาไหว้ปู่อ่ะ อ๋อจ้า อ่ะ น่าจะใช่ แมน อันกินไปกินพุ่นก็ได้เดี๋ยวอันนี้ส่งไปตำมะฮุ่ง เออ เออ
ใส่ก็จักน้อย นั่งไปตำบักเพชรมาไปนั่ง
เอาพริกแห้งมาหรือพริกดิบ
โอ้พริกนี้ก็ได้ เอาถ้วยมา พริกแดงนะ ใส่หลายเด้อ
พายายมากินข้าวปลา
ไปนั่ง
ข้าวปลา
ตำบักพริกไว้
จ้า
ใส่กระเทียม
โอ้ยแกงจะเสียใช่ปะ เกิดไม่หนูไปหาเนื้อมากินก่อนเนาะ ตอนแรกก็จะอาบน้ำเลยไปหาเบิ้งซื้อเนื้อกินมากินนะเนี่ย หวาน มา
เราไปตำในน้ำปะ ก็สิดังน้ำอันนี้นั่นนะแม่
แมน
ไม่หยัง
นางน้ำกล้องนี่วะ
อันเด้อ
ให้แน่บ่ได้คลิปน้ำเพิ่นในมือนี้ได้คลิปเดียวนึงเนาะยาย
เบื้องยาย
ตอนนี้เราไม่มีเตียงนะคะเราก็เลยแบบเอาไปบ้านๆนี่แหละเนาะ ซิมกันนะ อุ้ยยาที่อันนี้ก็เสียไปได้ยาที่เบิ่งแล้ว
นี่
บ่ได้กูต้องตำมันบ่
แนวกินหาเอา เบื้องเนี่ยของไทยลาว
เอาอันนั้นมาคือนอนสปูสนนะ
ยังนอนอยู่มาไปทางเลยเลยเอ้ยนะ
เอ้ยไหน
ยัง
ยันกล้องนะ
มึงบ่เอาเออ
มันยานกองอีหนูนี่หันสิดงสิดังหาอย่างน้ำหมู
อย่ามาด่ากันออกสื่อเด้อ ขิงไงไว้เนาะจำบ่ได้เดี๋ยวตอนแรกมันนึกว่ามันเป็นขิงแม่นุ่นแล่นออกไปบางอย่างเนี่ย ได้ถามดีว่าผู้ใด เอาก็ขิงอันนี้คุณนะ แม่นจ้าเพิ่นเพิ่งมาอยู่เด้แต่ก่อนเพิ่นหันอยู่บ้านสามแยกเพิ่นมีอันที่หลายหม่อง วันนี้พอดี เพิ่นมีโครงการเพิ่นสิเฮ็ดอันการนวดกันอยู่นี่แหมรถทัวร์น่ะแหมเพิ่นเลยออกมาเฮ็ดให้อันให้ FC ที่อยู่อัน เยอรมันอันนะฮะ
เอาในมันอันหวานอันไว้นะเธอ
หลังบ้านนะเอาใส่ถุงไว้ก่อนยาย
ก็คืออันนี้สักก่อนเอามาแต่เลย
อันนั้นไปหาเพื่อนพุ่นเหรอ เอาถ้วยมาอีกมาใส่แจ่ว
เอาอยู่ปะ
เอาในมันออก
เผื่อหลายอยู่เด้เอาอยู่ปะ
เอามาอีกมาใส่
เอาน้ำใส่ปะ
ผ้าไปผ้าเอาในมันออก
เอามาอีกใบนึงมาใส่ส้มผัก
แล้วผ้าตัวนี้นี่มันเป็นในมันอยู่เนี่ย
เอ็นยังทางหน้าหา ว่าตามบักฮุง
แต่ที่ว่าจะตำหู
<laughs> จักสิเริ่มจังไดเนาะ
อันนี้ส้มตีนเอาไปให้
แม่นเฮ้ย
ส้มตีน
โอ้ต้มตีนให้ได้
ฮะ <laughs> มาได้ FC กินส้มตีน <laughs> เอาวันนี้ก็ส้มเท้าจริงๆเนาะ
คุณยายเอามาสิ
นะครับ อันนี้ก็มียายกับหลานสาวนะครับผมนะครับ
แจ่วกบ
อันนี้แจ่วกบครับผม
นู่นมันปีนหลังเสือให้เขาเบิ้งงามเออ
ถ้าอยากสวยนะครับผม FC ต้องกินแจ่วกบเนี่ยนะครับผมอันเคยได้ยินบอกว่าอันอย่างก็ อันผู้สาวกินข้าวกับหยังคืองามแท้อันแม่บายกบอาจารย์
แจมกบสิ
<laughs>
แกงเจได้อันนี้ฮะ
ใช่ฮะ
นี่แกงเจสองอันนี่ฮะ
อ๋อคล้ายๆเอ้ยเอามามือนั้นอยู่
บ่ได้เอาบ่ได้
แล้วเราเอามาแจ่วแม่ดอกอันนี้ไหมย่ายเอาให้เอามือนะฮะ
เออ
เวลา
ไอ้นุ่นมันยังกิน
ผมว่าสิคนขี้ดินไอ้คนหินอันนี้แหละไปอันจัดมองอันที่เสียนั้นมือนี่ฮะ
เออ
อันใดเพจ
เตะเพชรเลยแจ้วอินขา
หวาน เอาขนมหวานนะปันเรากินนั้นจะเพชร
บักอาได้สะ
อันมะขามกวนหน่อยนะ
มัน
มาข้ามกวนอีล่าเฮ้ย
อยู่บ้าน น้ามีนิ้วหั่นล่ะ
เพื่อเขาเล่นได้ทีอี กินข้าวมาตะวัด
มึงยับเข้ามานี่
สี่ทรงธรรมพุ่น
มึงเอาตักเลย
มาแต่ไสก็
วัดเนี่ยคุโย
วัดนาคุโยนาคุ
ทรงธรรม วัดศรีทรงธรรม
อยู่ไส
โอ้คุณเด็กติตักอันนี้ไปให้
มาดงชมพู
อ๋อ
เพิ่นอันนั้น
โอ้ผู้เฒ่ามากขนาดนี้เนาะอันนี้กวนมะขามไหมเนาะ
บวงสรวง คนมาขาไม่ล่าเฮ้อ
อันนี้กวนมะขามเลยครับผม FC เนาะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย